เครื่องมือก่อสร้าง Marton ขายง่ายขายดีจริงไหม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เอส เค หัวหินนะครับ เป็นร้านขายเครื่องมือก่อสร้างประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และที่สำคัญเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือก่อสร้าง Marton เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับเจ้าของกันครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับซอแก้วแนะนำร้านหน่อยครับซอแก้ว
ค่ะ ชื่อร้าน เอส เค หัวหินนะคะ อาณาจักรเครื่องมือช่างนะคะคลังท่อประปาค่ะ ศูนย์ผสมสีแล้วก็อะไหล่เต็มรูปแบบค่ะ
เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือก่อสร้าง Marton นานหรือยัง
อ๋อ จริงๆ Marton นี่ร่วม ยี่สิบ ปีได้แล้วค่ะ
อืมขายมาก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมซอแก้วถึงตัดสินใจนำสินค้า Marton มาขายอะครับ
เป็น Marton เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียง คือด้วยคุณภาพของสินค้า เราก็เลยคิดว่าเวลาเราจะเลือกขายสินค้าอะไรก็ต้องมั่นใจเรื่องตัวสินค้าก่อน แล้วเราก็มั่นใจใน Marton ก็เลยเลือกมาขายที่ร้านค่ะ
การขายเครื่องมือก่อสร้าง Marton เนี่ยครับขายง่ายไหมครับขายดีไหมครับ
ด้วยความที่ Marton นะคะรูปแบบเขาเนี่ยทั้งทั้งรูปลักษณ์ทั้งสีทั้งอะไรเงี้ยก็โดดเด่นอยู่แล้ว แล้วก็ตัวชื่อแบรนด์ด้วยโดดเด่นอยู่แล้วค่ะ ก็เรียกว่าขายง่ายแล้วกันเพราะว่าร้านก็ตั้งใจในการขาย แล้วก็สามารถยืนยันทั้งคุณภาพกับการบริการกับลูกค้าได้เต็มที่ การ service ก็รวดเร็วค่ะ
ครับ
support ทั้งร้านค้าแล้วก็เข้าถึงลูกค้าได้รวดเร็วอะค่ะลูกค้าก็ประทับใจ
ซอแก้วขายเครื่องมือก่อสร้างมานานหรือยังครับ
ถ้าร้านเนี้ยเพิ่งเปิดได้ เจ็ด ปีค่ะ จริงๆ เจ็ด ปีก็นานแล้วนะ แต่ว่าตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นี่ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปี
สุดท้ายนี้อยากให้ซอแก้วฝากร้านหน่อยครับว่าตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะ ร้าน เอส เค หัวหินนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหินนะคะ ขึ้นมาทางหินเหล็กไฟค่ะ เลยวัดหนองขอนมานะคะ เป็นตัวแทนทั้งท่อเครื่องมือ แล้วก็เป็นตัวแทนใหญ่ของ Marton นะคะ ในเขตนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับก็สำหรับชาวประจวบคีรีขันธ์นะครับที่ต้องการเครื่องมือก่อสร้างไม่ว่าจะเป็น Marton หรือว่าอุปกรณ์ก่อสร้างอื่นๆสามารถติดต่อได้ที่ร้าน เอส เค หัวหินได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ